สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขสุขคนนะคะทักทายช่วงเช้าของวันนี้นะคะมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะ วันอังคาร ที่สี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ยายบลก็มีงานเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้ยายบลมีงานแต่ทุกคน งานอย่างมาติ ทำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง เอาไปถ้า บริการให้ลูกค้าหรือขายให้กับ เอฟ ซี นั่นแหละทุกคน เป็น รายได้เสริม นะคะสำหรับช่องของยายบลสำหรับ การดำรงชีวิตของยายบลการเป็นอยู่ของยายบลนะคะเช้ามานะคะก็จะมานั่ง เมาส์มอยเนาะเออ ไปมุมใดดี เช้ามาก็จะนั่งเมาส์มอยหาแนวนั้นแนวนี้มาคุยสู่กันฟัง มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างส่วนมากก็ ถ้าเรานั่งเมาส์มอยแบบนี้ก็จะเน้นไปที่ อ่าคอนเทนต์เกี่ยวกับฝอนะคะทุกคนเกี่ยวกับฝอเนาะแล้วฝอที่บนพูดมานะคะล้วนแล้วแต่มัน แบบผ่านเข้ามาในการแชทการคุยกันรู้จักนะคะที่ เขาเอามาเป็นคอนเทนต์แล้วก็ เอามาเว้าเมาม้อยสู้กับ เอฟ ซี ฟังซึ่งบาง บางคนก็ถามมานะคะบางคน อยากรู้เรื่องนู่นนี่นั่น เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นประสบการณ์ใช่ไหม กะ กะทักมาถามหรือบางคนก็ถามในใต้คลิปบางคนกะแชทมาถามเป็นการส่วนตัวทางไลน์ทาง Messenger บางคนก็ขอช่องทางการ แชทหาฝอเพื่อจะ ได้ได้คุยได้ทำความรู้จักหรือเดินสายนี้เผื่อวันดีคืนดีฟุกขึ้นมาเออได้มีคู่คิดได้มีคู่ชีวิตได้มี คน อุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่า อ่ามีคนมา ร่วมเลี้ยงเคียงนอนหรือร่วมเลี้ยง เคียงคิดซอยกันแก่ซอยกัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นคู่ผัวตัวเมียกันในบั้นปลายของชีวิตกับใฝ่ฝันกับสรรหาใช่ไหมก็เลยเป็นเหตุว่าเราต้องมานั่งคุยเราต้องมานั่งพูด เรื่องฝอบ้างล่ะ เออแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็คือไปให้ไปหน้าการเฮ็ดคลิปนั่นเฮ็ดนี่การไปเที่ยวการไปทำบุญการไปอ่าเก็บเฮ็ดการไปดำรงชีวิตการทำมาหากินตลาดตะลี่นู่นนี่นั่นก็คือมันไลฟ์สไตล์จิปาถะแต่ มันจะมีบางคน จะไม่ดูคลิปพวกนั้น จะเข้ามาเบิ่งเฉพาะคลิปที่ยายบลเว้าเรื่องฝรั่งอย่างเช่นคลิปของเมื่อเช้าวัน เมื่อเช้าบ้านนี่ หรือเช้าหมู่บ้านนี่นะคะยายบลมาเล่าเรื่องว่าอ่าน้องเขาถามมีคนถามมาว่าฝอที่มาอยู่ในประเทศไทย แบบ ลองไทม์เลย ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานนี่คือไม่ได้หมายว่าเขาเกษียณนะยังไม่เกษียณแต่ไม่ได้ทำงานแต่มาเช่าบ้านอยู่เมืองไทย แสดงว่าฝอแบบนี้มีเงินใช่ไหมพี่นี่คือเขาถามมายายบลก็เลยมาเว่าว่ายายบลบ่รู้ อืม ยายบลบ่รู้เพอยายบลบ่ได้เป็นคนคุย อ่าเราก็เลยยกตัวอย่างโน่นนี่นั่นมาคุยกันเรื่องฝอใช่ไหมแต่ละวันมันจะมีเรื่องฝอเข้ามาเกี่ยวข้องในคอนเทนต์นะคะแล้วมันก็เลยมีคุณมาดามนะคะคุณมาดามเมียฝรั่งต่างต่างแดน หรือว่า คนทำงานต่างแดน เขามีช่องนะคะคุณยายนี่เรามีช่องนะคะมีช่องเราก็เบิ่งยายบนอยู่แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเราอดมันใส่บ่ได้ แล้วก็เลยมาเม่นไว้ แล้วก็เลยมาเม่นไว้ในคลิปยายบนว่าแต่ละคลิปทำคลิปออกมา บ่มีคลิปอย่างอื่นเลย มีแต่ เรื่องฝรั่ง ในหัว หาแต่ผัวฝรั่ง อย่างที่เราเม้นไว้ เออ เฮ็ดคลิปออกมาบ่มีอย่างบ่มีคลิปอย่างอื่นเลยมีแต่คลิป เว้าหรือหาฝรั่ง มีแต่เฮ็ดคลิป ในหัว มีแต่ผัวฝรั่งว่าให้ยายบนตัวเองก็ผัวฝรั่งนะแล้วก็ทำ YouTube ด้วยเมื่อสี่ปีที่แล้วทำแต่คุณทำไม่ไม่ประสบผลสำเร็จยายก่อนเจ้าจะได้ผัวฝรั่งน่ะเจ้าเสกเอาตีข่อยถามเจแน่ เจ้าก็บ่ได้สวยได้งามเกินข่อยดอกขี่ไล่ก็ข่อยอีกข่อยไปเบิ่งช่องเจ้าแล้ว เจ้าก็เป็น เอฟ ซี ข่อยอยู่แต่ว่าก็บ่บ่บ่ถือว่าเป็น เอฟ ซี เจ้าก็มาเบิ่งช่องข่อยอยู่ เจ้าก็เคยเม่นข่อยอยู่ แต่ข่อยบ่เคยเข้าไปเม่นช่องเจ้า ข่อยบ่ไปแสดงความคิดเห็นอีหยังให้ช่องอื่นให้เขา คือมีความ แบบไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าข่อยมักข่อยก็กด ไลค์ให้กดหัวใจให้ถ้าข่อยบ่มักข่อยก็เลื่อนผ่าน ข่อยเบิ่งแทบจะทุกช่องเว้าเรื่องว่าช่อง พวกเมียฝรั่งน่ะ พวกที่เฮ็ดช่องน่ะข่อยเบิ่งเบิดข่อยรู้จักเบิดแต่ข่อยบ่เอาเขามาเว้าแล้วข่อยก็บ่ไปไปเม่น อ่าทำให้ความรู้สึกบ่ดีกับช่องนั้นๆข่อยบ่เคยเจ้าเคยมาเม่นช่องข่อยหลายๆอย่างหลายๆนั่นอืมแล้วสุดท้ายเมื่อวานเจ้าก็อดบ่ได้ที่ข่อยมาเว้าเรื่องฝรั่งข่อยเว้าแต่ใดอยู่แล้ว คอนเทนต์ข่อยมันมาสายนี้ข่อยก็บอกว่าคอนเทนต์ข่อยมันมาสายนี้ถ้าข่อยเว้าเรื่องข่อยไปไร่ไปนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดต้นหมอกต้นไม้เออข่อยมีเบิดเด้เออสวนต้นไม้ข่อยก็มี สวนผักข่อยก็เฮ็ดนาข่อยก็เฮ็ด การเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารน้ำพงน้ำพริกขายนู่นนี่นั่น สารพัดเมนูข่อยก็เฮ็ด เออเฮ็ดแล้วข่อยก็เฮ็ดคลิปคือกันบ่แม่นข่อยจะมาเน้นเฮ็ดตั้งแต่คลิปฝรั่งอย่างเดียว แต่เจ้าเจาะจงจะเบิ่งแต่คลิปฝรั่งอย่างเดียว แล้วเจ้าก็อดบ่ได้เจ้าก็มาเม้นว่าข่อย เจ้าสิว่าข่อยเพื่อหยังข่อยถามเจ้าแน่ เจ้าก็หาฝอคือกัน เจ้าก็ได้ผัวฝอแล้วก็ไปเฮ็ดงานงกงกงกอยู่เมืองนอกพุ่นเออ ชีวิตคนทำงานในต่างแดน อืม เจ้าขึ้นไว้หัวข้อช่องเจ้านั่นสะใภ้ต่างแดน เจ้าขึ้นไว้นั่นก่อนเจ้าสิได้ไปเป็นสะใภ้ต่างแดนก่อนเจ้าสิได้ไปเป็นคนใช้แรงงานในต่างแดนน่ะเจ้าบ่หาติผัวคือเจ้าเสกเอาบ่เจ้าคือบ่เสกเอารวยๆเจ้าสิไปนั่งอยู่นอนกินคือมาดามทาร่าคือผู้นั้นผู้นี้ผู้เพิ่นรวยๆร้อยล้านพันล้านพุ่นอืมคันเจ้าบ่ได้สรรหาเว้าหาเรื่องฝอเรื่องหยังเจ้าบ่ได้คุย เจ้าเสกเอาเจ้าคือบ่เสกเอาอั่นรวยๆพุ่นโอ้แล้วเจ้าสิมาแซะคนอื่นเฮ็ดหยังข่อยถามเจ้าแน่ข่อยบ่ได้เว้าข่อยบ่ได้เว้าเพื่อประโยชน์ข่อยผู้เดียวเด้ข่อยเอามาแชร์ประสบการณ์นี่ เพื่อเป็นแนวทางเห็นบ่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ เพื่อเป็นแนวทาง เข้ามารับฟังด้วยค่ะ เพื่อเป็นประสบการณ์ อืม ขอค่ะขอคำแนะนำแน่จ้าบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดนี่ คือข่อยก็เอามา ที่ข่อยรู้มาข่อยก็เอามาเป็นประสบการณ์ มาแชร์เพื่อให้คนที่เขาบ่รู้ได้รับรู้ข่อยว่าข่อยเฮ็ดมีสาระอยู่เด้ใครก็ข่อยไปหาใครก็ให้เจ้ามาหาแซะคนจังข่อยอยู่เด้หรือบ่มันเจ้าบ่ได้แซะแต่ข่อยนะข่อยว่ายายเจ้าไปหาแซะช่องนั้นช่องนี้ที่เขามีชีวิตที่ดีกว่าเจ้าหรือเปล่า แต่สำหรับข่อยนะ เจ้าบ่ต้องมาแซะข่อยดอก เจ้าบ่ต้องมาอิจฉาตาร้อนอีหยังข่อยบ่อยากใช้คำว่าอิจฉาตาร้อนกับช่องของข่อย เพราะข่อยบ่มีหยังให้พวกเมียฝรั่งมาอิจฉาข่อย เพราะว่าข่อยก็ยังบ่ได้เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนกับไผจักคน อืมแล้วข่อยก็ยังลุ่มๆดอนๆพอเลิกลากับผู้นั้นข่อยก็ต้องมองหาผู้ใหม่ เออแม่นบ่ล่ะ ก็จนข่อยก็จะหาไปจนกว่าจะถูกคนที่ใช่สำหรับข่อย คนที่เขาฮักจริงสำหรับข่อย ที่เจ้าได้ไปแล้ว เจ้าตกลงปลงใจ ไปเป็นเมียฝรั่งไปเป็นสะใภ้ในต่างแดนแล้ว เจ้าก็เฮ็ดไป อืม เจ้ามีงานเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดไป เจ้าเฮ็ด YouTube บ่มีคนเบิ่งเจ้า เพราะว่าหยัง มันบ่มีสาระ ของเจ้ามันบ่มีสาระ เออข่อยไปเบิ่งแล้ว เจ้าบ่ประสบผลสำเร็จเจ้าทำมาตั้งสี่ปี เกือบไล่ๆข่อยเลยข่อยก็เฮ็ดมาได้ห้าปีข่อยก็บ่แม่นว่าประสบความสำเร็จล้วนๆอย่างเดียวก็มันก็มีลุ่มๆดอนๆคือกันหาได้หาบ่หาขึ้นหาลง เออ แล้วแต่วิกฤตแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่คอนเทนต์แล้วแต่สาระ แล้วเจ้าสิมาแซะข่อยเฮ็ดหยัง เออ นั่นแหละ คุณมีชีวิตที่ดี คุณก็ดีไป อืมข่อยก็ดีใจนำ แต่ว่าเจ้าอย่ามาหาแซะคนอื่นเถาะอย่าสมาว่าให้คนอื่นเถาะ ในหัวสมองมีแต่ผัวฝรั่ง ใช่ข่อยมักฝรั่งข่อยบ่มักคนไทย เพราะข่อยเบื่อแล้วกับกับผัวไทย ข่อยใช้ชีวิตมานำผัวไทยจนมีลูกสองคนนำกันแล้ว เออ แล้วข่อยข่อยมามักฝรั่งบัดนี้ ข่อยมักการเป็นอยู่ข่อยมักการใช้ชีวิตข่อยมักการ อันนี้ของเขา ข่อยบ่ได้ไปอีหยังผู้ใดเด้ข่อยมักข่อยบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อน แม่นบ่ข่อยบ่ได้สร้างความเดือดเดือดร้อนให้ผู้ใด หนึ่งในนั้นก็คือเจ้านำข่อยก็บ่ได้ไปเคยไปแซะไป ว่าอีหยังช่องของเจ้านะเข้าใจตามนั้น เจ้าอย่าไปหาว่าให้คนอื่น เจ้าก็เฒ่าแล้วเด้ว่าแม่นบ่เฒ่าข่อยว่าเจ้านี่ อายุสิเกินข่อยพุ่นละเบิ่งหน้าตาเบิ่งสภาพเจ้าย่างแล้วน่ะ จุกๆจักๆเพราะเป็นคนเป็นโรคเกาต์ ขาปันขา ขาปันขาอัน อืม อีหยังก็คนเป็นโรคเท้าช้างพุ่นตัว อืมบ่แม่นบูดีเด้นี่ เขาไปเบิ่งคลิปเจ้าของในเด้อ เขาไปเบิ่งคลิปเจ้าของแน่ มันเดือดร้อนหยังกับการข่อยมาเว้าเรื่องฝรั่งมันเดือดร้อนหยังกับเจ้าที่ข่อยมา มาสรรหา เออแชทหาเว้าหา ฝรั่งมาเป็นผัว ทุกคนก็อยาก ก็อยากมีคู่ชีวิต ชอบแบบไหนก็หาแบบนั้น มักไทยก็เอาไทย มักลาว มักประเทศใดก็เอาประเทศนั้น อืม สิมักลาวมักไทยมักจีนฝรั่งฮ่องกงใดก็ว่าไป เรื่องของเขาชีวิตของเขา เขาไม่ได้ทำให้เจ้าเดือดร้อน ยายเจ้าจะไปเดือดร้อนนำคนอื่น เจ้าอย่าไปใส่ใจชีวิตคนอื่นขนาดนั้น เจ้าใส่ใจชีวิตตัวเองนั่นเด้อข่อยสิบอก แล้วก็อีกเม่นหนึ่ง สงสารยายบนจัง แก่จนป่านนี้ พูดแต่เรื่องฝรั่ง อายลูกเขยบ้างนะว่าซั่น อีนางนี่ก็เข้ามาแซะอยู่ประจำ อีที่มันว่าให้ยายบนว่า หน้าตาก็ไม่ให้กับสเต็กอยู่แล้ว เว้าเลียงมื้อนั้นเว้าเลียงว่ายายบนกินตำบักฮุง เออบ่แม่นยายบนกินหยังล่ะ กินแกงขี้เหล็กหรือหยังไงล่ะ พวกกินแกงกินอาหารลาวๆเมนูลาวนี่ล่ะ ยายบนก็เลยว่ากินยายบนกินแบบนี้ ยายบนกินแบบนี้มันอยู่ท้อง มันเป็นเมนูที่เฮามักยายบนว่าจั่งซี้สิให้ยายบนไปกินสเต็กพิซซ่าคือเขานั่นยายบนกินบ่แล้วดอก ยายบนบ่มักยายบนบ่กิน บ่แม่นบ่กิน กินอยู่แต่บ่มัก ยายบนสิมักอาหารไทยเมนูบ้านๆแบบนี้ล่ะ กินแล้วมันอุ่นท้อง เพราะว่าพ่อแม่เฮาพากิน มันก็เลยคันแข้วมันก็เลยเม่นมาว่า หน้าตาก็ไม่ได้ให้กับสเต็กอยู่แล้ว แต่ก็เฮ็ดสติกเกอร์หัวเราะยายบนมา แล้วมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ยายบลไปอ่านพวกอ่ะกลับมาว่ายายบลอีก ว่าสงสารยายบลจัง อายุแก่จนป่านนี้แล้วพูด แต่เรื่องฝรั่งอายลูกเขยบ้างนะว่า ก็เลยอยากถามว่า แล้วแล้วหล่อนน่ะ แล้วหล่อนน่ะ สิมาอายอีหยังแทนยายบลถามแน่หล่อนมีปัญญาคือยายบลบ่หล่อนมีความสามารถคือยายบลบ่ สาว มีความสามารถคือยายบลบ่หล่อนมีหยังในในโปรไฟล์หล่อนก็บ่ได้มีรูปคนเลยบ่ได้มีรูปของหล่อนเลย เป็นรูปตัวซี่โค้งโยงสีน้ำตาลน่ะอยู่ตัวเดียว ยายบลอยากเห็นหน้าตาอยู่ว่าหน้าตาหล่อนเป็นคนจังใด อืมทำไมจึงชอบว่าคนอื่นทำไมถึงถึงบอกว่าการสงสารหรือนู่นนี่นั่นน่ะ อันเนี้ยมันไม่ได้สงสารจากใจนะมันเป็นการเขาเรียกว่า ประชดประชันหรือเอิ้นง่ายๆว่าแซะ เกิดซานาน่ะสูเกิดไปเป็นเสียมขุดขี่เด้อพวกมึงมักแซะ แซะขี้ดินให้เขาขุดฉี่ ให้เขาขุดส้วม นะเออสิบอกให้เลยยายบลจะไม่อยากมีเรื่องดราม่าหรือจะหรือจะไม่เอา ใครมาบูลลี่ก่อนไม่เอาใครมาพูดในเรื่องดราม่าก่อนนอกจากจะมาเป็นเดือดเป็นร้อน เป็นเดือดเป็นแค้นให้ยายบลแล้วก็มาเม่นในช่องยายบลในพื้นที่ของยายบลเท่านั้น นะคะยายบลจึงเอามาเว้านะคะทุกคนแต่ถ้าเจ้าไปเม่นอยู่ช่องอื่น มันมีเยอะแยะคนที่ไม่ชอบยายบลน่ะคนที่เป็นคู่อริกับยายบลน่ะ ไปด่ายายบลไปโบติฉินนินท่าโน่นนี่นั่นอยู่ช่องคนอื่น เยอะแยะเพื่อจะโยงให้อ่าคนพวกนั้นมาเล่าให้ยายบลฟังแล้วก็ได้มีเรื่องมีราวดราม่ากันยายบลไม่สนใจเพราะว่ามันอยู่พื้นที่ของคนอื่น อืม ไปด่าอยู่ไปเว้าพื้นยายบลอยู่ช่องยายเจิมไปเว้าพื้นยายบลอยู่ช่องยายนาน่าไปเว้าพื้นยายบลอยู่ช่องคู่อริ เยอะแยะมากมายมีคนแคปมาให้ยายบลดูยายบลไม่ได้ไปดูนะ มีคนแคปมาให้ยายบลดูแต่ ยายบลไม่ไป วุ่นวายเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ของเขาแล้วจากเว้าเว้าไปยายบลบ่สนใจแต่ในเมื่อถ้าเมื่อใดที่คุณเข้ามาใครก็แล้วแต่ เข้ามาแซะเข้ามาดราม่าบุรีอยู่ในช่องยายบลยายบลก็จัดนะคะจัดเหมือนกัน แต่จะเอาพ่อสมมาผ้าควนแล้วก็จะบล็อกไปเท่านั้นนะคะอันนี้คือการตัดปัญหาที่จะไม่ให้เกิดการดราม่า มีเรื่องมีเล่ากันแบบยืดเยื้อ ถ้ามาบุรีหรือดราม่าในช่องยายบลในพื้นที่ของยายบลโดยที่ยายบลไม่ได้ไปก้าวก่ายถึงใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครไม่ได้เอาใครมาด่าก่อนแล้วสมมติว่ายายบลเอาคนนั้นคนนี้มาด่าในช่องยายบลแล้วเจ้าตามมาด่าโอเคยายบลเนาะยอมให้เจ้าด่ายอมรับผิดนะแต่ยายบลไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นนะคะยายบลจะไม่เอาใครมาพูดก่อน อืมเขามาเอิ่นกากกากมาเอิ่นเก็บน้ำทุกคนอันนี้กับพวกเก็บน้ำนี่ก็หนึ่งน้ำเริ่มวุ่นวายจักไม่นี่หยังเก็บแล้วมาเก็บอีกจดจดไปปุ๊บอ่ะเดือนพฤศจิกาแม่นบ่เดือนพฤศจิกายังเดือนตุลายังบ่ทันได้สิ้นกันยาเดือนของกันยาจดปุ๊บมาเก็บมาเก็บอ่าตุลามาเก็บตุลาวันนี้พอไปปลายเดือนวันที่ยี่สิบห้ามาจดของเดือนตุลามาเก็บวันที่ยี่สิบหกตุลาเมื่อเมื่อหันมาถามอีกว่าสิมาเก็บค่าน้ำเก็บค่าน้ำตั้งแต่เก็บไปแล้วมันเดือนตุลาอันนี้มันเป็นเดือนพฤศจิกาเจ้าสิมาเก็บไปเดือนพฤศจิกาหรือมาเก็บต้นเดือนธันวาก็ว่าไปเดือนเดือนตุลาจ่ายไปแล้วคันเก็บอีกบัดนี้ก็เป็นสองเทื่อแล้วโอ้บ่จ่ายประสาทพวกอันเก็บค่าน้ำก็ได้มาเอิ่นกากกากอยู่เพราะว่ายายบนอยู่นี่นี่นี่ช่วงระหว่างกลางนี่ด้านทางนั้นก็เข้าได้ด้านทางนี้ก็เข้าได้แต่ว่าด้านทางนี้ยายบนเอากันศาสตร์ลงบ่เคยเที่ยวด้านนี้ไปเที่ยวด้านทางนั้นเสียงก็เอิ่นกับยายบนก็เลยสต็อปอันนี้ไว้ก็เลยไปพอถามกันมาแม่นหยังเพิ่นมาเก็บค่าน้ำมันก็แบบเออลูกเธอมาเก็บไปแล้วก็เลยทำความเข้าใจกันเขาก็ไปแล้วล่ะบัดนี้ใบบิลนะบ่บิลค่าน้ำนะบ่เก็บไว้หลายมันก็ฮุกบ้านมันเด้พี่น้องคันยามมันมีปัญหามันก็มีปัญหาก็ใช่จริงๆเขาก็บอกว่าเบิ่งเด้อเบิ่งในเด้อว่าบิลน่ะมันเดือนใดอ้าวก็เดือนกันยาก็จ่ายไปแล้วตุลาก็จ่ายแล้วบัดนี้ก็สิมาเก็บตุลาอีกมันก็เป็นสองเที่ยเท่าแล้วซั่นดอกมาเก็บทุกเดือนเพิ่นมามันแม่นเดือนนั้นบ่เพิ่นว่าจักยายบนสิเก็บอีหยังแน่พี่น้องอันใบจังสี่ก็เต็มที่เออใบอันเลขพัสดุยายบนก็เต็มที่ยายบนก็เก็บไว้คันยามบ่เก็บไว้ก็บ่มีคันยามเฮาเก็บไว้บ่มีปัญหาเวลาเฮาบ่เก็บไว้ผัดมีปัญหาก็ได้ว่าเออเช็คให้ได้เด้อยาเจ้าของบ่ถึงบ่หยังจังซี้ยายบนเนี่ยมันเป็นจังซั่นยายบนก็เก็บไว้กองละเนินเทินถึกจักไว้อีหยังต่ออีหยังในห้างเทื่อก็ปวดหัวอยู่เด้เนาะชีวิตของคนพี่น้องมันวุ่นวายอีหลีอืมแต่ถ้าเฮาเฮ็ดอีหยังอะมันลงตัวมันก็ลงตัวแหละเนี่ยใบน้ำเนี่ยยายบนเก็บถิ่มอีหลีเก็บถิ่มไปแล้วล่ะเก็บถิ่มไปอีหลีเพราะว่ายายบนจำได้อยู่ว่ายายบนจำได้อยู่ว่าไอ้เคี่ยวบ่หนีออกมื้อน่ะมื้อทำความสะอาดบ้านเพราะว่าลูกลูกจ่ายแล้วแม่นบ่ลูกจ่ายแล้วมันดีลูกเอามาวางไว้นี่เอามาวางไว้โต๊ะกินกาแฟยายบนนี่ยายบนก็เลยเก็บถิ่มเก็บถิ่มมาจากของจ่ายแล้วก็เลยเก็บถิ่มพุ่นพี่น้องบ่เจ้าว่าจักว่าใบอีหยังแน่เต็มที่เต็มแดนอยู่มันก็หกเนาะ อันนี้เป็น กันยายนวันที่สิบเก้ากันยา กันยาหกแปดอันนี้เป็นใบนัดรับยาของลูกชาย ลูกพระ นี่แหละพี่น้องมันปัญหามันก็มี ถ้าเฮาบ่นั่นมันก็มีคันเฮาบ่ นั่นแหละยายบลก็เลยมาเว้าเนาะเรื่องเรื่องในช่องของตัวเองอะ ก็คือเฮาบ่อยากให้มีปัญหาอีหยังกับผู้ใดบ่อยากไปบูดีดราม่าอีหยังกับไผให้มันเกิดเรื่องแต่คนเฮาน่ะ ร้อยพ่อพันแม่ก็เข้าใจอยู่ทุกคนเฮาเป็นบุคคลสาธารณะว่าซั่นเขาว่าเนาะคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณต้องรับได้ในคอมเมนต์บ่เด้อเขาฟ้องกันเสียเงินเสียทองกันเยอะแยะมากมายไปด่าเขาโดยไม่มีเหตุผลไปด่าเขาไปว่าให้เขาเสื่อมเสียนู่นนี่นั่น โดยที่เขาไม่ได้สร้างอะไรให้คุณเดือดร้อนไปด่าเขาเห็นบ่เขาก็ฟ้องร้องกันเพราะว่าการจะเม้นใครการจะด่าใครเนี่ย มันก็มีอยู่ในขอบเขตเพราะเขามีกฎหมายพรบคอมคุ้มครองผู้บริโภค คุ้มครองผู้ มีการ เฮ็ดช่องเฮ็ดอันนั้นอันนี้จังซี้มันมีกฎหมายคุ้มครองทุกๆอย่างแหละเออเฮาจะไปด่าคน โดยที่เขาบ่ผิดบ่มีอีหยังจังซี้บ่มีหลักฐานบ่มีหยังไปด่าให้เขาเสื่อมเสียเขาก็ฟ้องเฮาได้เขามาด่าเฮาเฮาบ่ได้ผิดหยังให้เขาเขาเขาก็ฟ้องเขาได้คือกันนั่นล่ะคันอยากเป็นเรื่องเป็นราวนั่นน่ะทุกคนพวกอินฟลูเอนเซอร์ใหญ่ๆเขาก็ฟ้องกันมื้อนึงมื้อนึงอยู่เออบ่ต้องอีหยังดอกขนาดยายชมพู่เรามีเงินเป็นเป็นร้อยๆล้านผัวเราเป็นฮอดเศรษฐีออสเตรเลียเราก็ยังโดนเราก็ฟ้องเราก็ได้เงินเออจังซั่นล่ะก็คือแบบว่าจังใดล่ะอยู่บ่ยาเออเราบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ก็ไปว่าให้เรานั่นล่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวอันนั้นเขาเอิ้นว่าเก่งปากไปหาเสียน บ่แม่นเก่งตีนไปหาเสียนเด้เก่งปากไปหาเสียนอยู่ดีๆก็ให้ปากเจ้าของมีสีมันก็สิประมาณนั้น อันนี้ก็ช่องยายบลก็บ่แม่นช่องใหญ่นะคะเฮามีความรู้แนวใดเฮาก็มาแชร์ประสบการณ์มาเว้าเป็น แนวทางให้กับเพื่อนๆได้ฟังโดยบางครั้งอ่ะยายบลไม่ได้พูดเองเลยนะจะมีมันจะมีประเด็นหรือว่ามีคำถามขึ้นมาเฮาก็เอาคำถามนั้นมาเป็นประเด็นเอามาเป็นคอนเทนต์ให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังจังซี่นะแล้วหนึ่งก็คือเรื่องราวของตัวเองที่ประสบมาเลยบ่ได้ไปหยิบยกเอาของผู้นั้นผู้นี้มาเว้า เออใส่สีตีใครคือช่องอื่นไม่ยายบลไม่ได้เอาไปเอาช่องนั้นช่องนี้มาเว้าบ่ได้เอาเรื่องของคนนั้นคนนี้มาใส่สีตีใคร ยายบลเจอมาแล้วนะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ว่ายายบลอ่า เลิกกับพ่อใหญ่สวีเดน โดยที่เราแบบเลิกลากันโดยที่เรื่องส่วนตัวของเราบ่มีผู้ใดหูนำเฮาเฮาเฮามาเว้า ว่าเออมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เหตุผลที่เลิกกันอาจจะเป็นเพราะจั่งซี้จั่งซี้ไม่ใช่เอาไปแปลงเอาไปใส่สีตีไข่ว่าเราเลิกกันเพราะผู้ชายเอื่อมอาว่าเฮาไปขอแต่เงินเขาครอบครัวสร้างแต่ปัญหาโน่นนี่นั่นเออไม่ทำงานทำการไปใส่สีตีไข่ให้หน้าดูหน้าฟังอ้างอิงว่าเออเรื่องของคนนั้นส่งมาให้คนนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของฉันฉันรู้นะคะเค้าโครงมันของฉันหมดเพียงแต่คุณอ้างอิงแค่นั้นเองอันนี้เป็น คนที่ช่องที่ฉวยโอกาสแล้วก็ บ่มีปัญญาสร้างคอนเทนต์ตัวเองแล้วก็ไปเอาเรื่องราวของคนอื่นมาอ้างอิงแล้วก็เออแล้วบัดนี้ถามว่ายายบลพึงพอใจไหม เสียความรู้สึกมากเสียความรู้สึกแฮงที่เขาเอาเรื่องราวของเฮาไปไปทำเป็นคอนเทนต์แล้วอ้างอิง สมมติหรือว่าจังคนนั้นคนนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วบัดนี้มันบิดเบือนเกิน บิดเบือนเกินใส่สีตีใส่ไข่เกินเฮาก็เลยแบบโอ้ เสียความรู้สึกมากๆไม่ชอบแบบมากๆเลยปัน ปันเหยียบขี่กับว่าปานว่าจะไปอืมนั่นแหละยายบลก็เลยบ่อยากเอาเรื่องเล่าของคนอื่นมาเว้าอืม ไม่มีใครที่จะอยากให้ คนอื่น เอาเรื่องของตัวเองมาพูดแล้ว พูดนอกเรื่อง บ่บ่ใช่เรื่องจริง ใส่สีตีไข่ให้เราแบบเสื่อมเสีย ว่าเฮาไปเออเกาะเขากินนางนอนแบมืองานการบ่เฮ็ด ทั้งบ้านเดือดร้อนขอแต่เงินโน่นนี่นั่นเขาเอื้อมละอาเขาก็ทิ้งถีบหัวทรงโน่นนี่นั่นว่าไปอืม โดยที่ไม่โดยที่ไม่รู้ความจริงเลยว่ามันอะไรคืออะไรเข้าข้างทางนั้นหลายกว่าโดยที่ว่า ขนาดเขา เราไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาแอบไปแชทไปคุยกับผู้หญิงอื่นโดยเพื่อจะหา เออหรือบอกกันง่ายๆคือคบซ้อนนอกใจนู่นนี่น่ะก็ยังไปเข้าข้างเขายังหาว่าเขา เบื่อเฮาย้อนเฮาไปขอเงิน ยายบล สาบานกับไฟกับหยังให้หูแล้วว่ายายบลบ่เคยไปขอเงินเขา ไม่เคยเอ่ยปากขอเงินแต่เขาก็ให้ในระดับหนึ่งแต่มันก็บ่ได้มากมายก่ายกองอิหยังแต่ยายบลก็อยากให้เขาเว้าความจริง กล้าเป็นลูกผู้ชายบอกเฮาตรงๆบ่ต้องไปลับหลังหรือบ่ต้องไปคบซ้อนหรือนอกใจแบบนี้นู่นนี่นั่นเฮาก็เอามาเว้ากันแม่นบ่ไม่ฟังค่ะ เอาเรื่องราวของเฮาไปใส่สีตีใครยายบลก็เลยไม่ชอบแล้วบัดนี้ คนที่เอาเรื่องของคนมาเป็นคอนเทนต์เอามาเว้าเพื่อหารายได้อยู่ช่องเจ้าของอ่ะ ยายบลเสือว่าไม่หรอก นอกจากที่ว่าเขาจะให้เตือนภัย หรือว่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ พี่เอาเรื่องของหนูไปไปแชร์ในเดิมไปเป็นอย่างนั้นสิแต่น้องเขาไม่ได้เสียหายเนี่ยเอาให้คนนั้นคนนี้มาเว้าในในเรื่องเล่าแบบนั้นน่ะบ่แม่นเรื่องเล่าแบบของยายบล นะ บ่ให้ก็ทิ้งเทียจังไหนไปนอน แบมืองานบ่เฮ็ดไปนอนกินหาแดกแต่ของไทยอาหารแพงๆแล้วก็ทางบ้านสร้างแต่ปัญหาขอแต่เงินเขาก็เบื่อสิเขาก็ทิ้งสิมันไม่ใช่แบบนั้น แต่ที่ มีบางคนเอามาให้ช่องบางช่องแชร์เป็นประสบการณ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์น่ะ มันเกี่ยวกับฝรั่งที่มันไม่ดีฝรั่งที่หลอกไปแล้วไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหมพอมาอยู่โปรโมชั่นแรก ดีทุกอย่างพอ เอาไปแล้วเป็นอีกอย่าง สุดท้ายไปกันไม่รอดก็กลับมาใช่ไหมน้องเขาก็เอามาให้ช่องนั้นๆแชร์ประสบการณ์อันนั้นโอเค อืม ฝรั่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ควรจะเออระมัดระวังควรจะหลีกเลี่ยงแบบใดจะไปต่อหรือบ่ไปต่อจังสันจังซี่ใช่ไหมแต่เรื่องเล่าของยายบลนี่ที่มันพากันเอาไปวิพากษ์วิจารณ์หาเงินเข้ากระเป๋าเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นยายบลก็เลยแบบเสียความรู้สึกตั้งแต่นั้นมายายบลไม่เคย ไม่เคยจะไปวุ่นวายเรื่องของใครผู้ใดสิให้มาเว้าเรื่องจังสันจังซี่ยายบลบ่เว้าเลยบ่เว้าเอาแต่คอนเทนต์จากของนี่แหละมาเว้าอืมแล้วก็ ยังเสียมาว่าสงสารยายบลแก่จนป่านนี้พูดแต่เรื่องฝรั่ง อืมพูดแต่เรื่องฝรั่ง อายลูกเขยบ้างนะพะนะอีนางนี่ก็ได้ เอออีนั่นก็ว่าอันทำคลิปมาแต่ละคลิป พูดแต่เรื่องฝรั่ง ในหัวสมองมีแต่ผัวฝรั่ง โอ้ยเอาสมองเอาสมองส่วนใดคิดว่ายายบล เอามาเว้าแบบ มีตั้งแต่สมองมีแต่แนวเดียวบ่ แนวอื่นก็มีแนวอื่นก็มีอืมในหัวสมองพวกเธอเธอนั่นแหละ อิจฉาตาร้อนคนไปทั่วทีปแต่ว่ายายบลบอกเลยว่า ยายบลบ่ได้บ่อย่าใส่คำว่าอิจฉาตาร้อนเพราะว่ายายบลไม่ได้มีอะไรให้พวกเธออิจฉาตาร้อนนะชีวิตของยายบลอยู่แบบนี้แหละสบายสบายไลฟ์สไตล์อืมชิลๆอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากทำอะไรก็ทำอยากเสริมสวยก็เสริมอยากทำศัลยกรรมก็ไปทำอยากทำไร่ทำนาก็ทำอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยว จบแค่นั้น ไม่ได้มีอะไรมากมายวุ่นวาย รถเก๋งไม่มีขี่ สปอร์ตเปิดประทุนไม่มีขับ ไม่มีฉันนั่งซาเล้งฉันนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะเออฉันนั่งรถไฟฟ้าธรรมดาค่ะไม่ได้มีรถยนต์รถเปิดประโถกประทุนสปุงสปอร์ตไม่มีฉันไม่สร้างหนี้ฉันอยู่แบบพอเพียงของฉันค่ะ อืมประมาณนั้นเอาซ้ำนั่นแหละทุกคน ยายบลกินกาแฟกันกาแฟยายบลสีเย็นแล้วกินแล้วก็จะไปทำงานไปฝุ่นงานหลาย ทำน้ำพริกวันนี้ฝุ่นละบายข่อยแรงสี่โมงห้าโมงพอได้จังสิแล้วบอกเลยว่ามื้อนี้กว่าจะเสร็จ เป็นสิบโลนะวันนี้เป็นสิบสิบโลนะ ก็เหลวไงเอาพอหอมปากหอมคอเนาะทุกคนเนาะเออ คนที่ว่าให้ยายบลน่ะพิจารณาด้วยว่าตัวเองเป็นยังไงนะคะ